สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ซุ่มทำขนมอยู่นั่นเอง ตัวนี้นะคะ เป็นขนมที่ทำจากบ้านโน้นค่ะ เรียกมาเดลีนหรือเปล่าเอ่ย สักอย่างเนี่ยค่ะ เป็นแบบหอยๆอย่างเงี้ยละค่ะ แต่ว่ามีนาปรับสูตรนะคะ ให้เข้ากับของที่มีในบ้าน อยากกินแบบไหนใส่แบบนั้นเลย บอกเลยว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วเหมือนดูแพง แต่ว่าทำง่ายสุดๆ อยากให้ทุกคนลองทำนะคะ มีนาทำได้ อยากกินเราต้องทำค่ะ ทำไม่ยากค่ะ อยากเพิ่มมูลค่านะคะ ทาช็อกโกแลตไปข้างหลัง ก็จะเป็นขนมที่ดูหรูดูแพงขึ้นมา แต่ว่าถึงไม่มีช็อกโกแลตแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ละลายเนยรสจืดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ละลายแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ไป ไข่ไก่อุณหภูมิห้องนะคะ เบอร์สอง สองฟอง น้ำตาลทรายขาวเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง น้ำผึ้งค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง คือ วันนี้มีนามีแขก แขกมีนาเป็นคนตุรกี เพราะฉะนั้นเขาชอบทานหวาน มีนาจะใส่หวานๆหน่อยนะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่เนยค่ะ ที่เราละลายแล้วลงไปเลย อุ่นๆนี่แหละค่ะ เป็นไง วานิลาผงนะคะ ใช้วานิลาน้ำได้นะคะ วานิลาฝักได้ ใส่ไปเลยค่ะ เอาแค่พอกลิ่นที่เราต้องการแล้วก็ ผงฟูค่ะ ผงฟูหนึ่งช้อนชา วันนี้มีนาอยากได้กลิ่นของผงอบเชยนะคะ จะใส่ไปนิดนึง ใครไม่ชอบกลิ่นผงอบ ใครไม่ชอบกลิ่นผงอบเชยก็ไม่ต้องใส่ แล้วแต่นะคะว่าเราจะใส่ไปขนาดไหน มีนาใส่ไปครึ่งช้อนชา ใส่งาขี้ม่อนลงไปด้วยนี่ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ พวกเนี้ย จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พวกนี้มันเป็นออปชั่นเสริม ใส่ไปสองช้อนชาแป้งค่ะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ หรือว่าแป้งเค้กก็ได้ จริงๆต้องร่อนนะ ลืม ลืมร่อน ช่างเถอะ ทำได้ สีทำได้ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ คน ใครชอบเค้กเนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้ถ้าใครชอบเนื้อแน่นนะ ใส่แป้งเพิ่ม บอกเลยว่ามีนาไม่ได้ชอบเนื้อแน่น มีนาอยากได้เนื้อนุ่มๆ แต่ว่าไม่เบามาก เข้าใจใช่ไหมอ่ะ หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็ใครจะใส่ถั่ว ใส่อะไรก็แล้วแต่มีนาใส่ถั่วพิสตาชิโอค่ะ วันนี้มีแขก ใส่ไปเลยค่ะ อยากใส่เท่าไหร่ก็เข้าใจใช่ไหมอ่ะ มีนาใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนี่แหละ รสชาติต้องแบบหรูหราดูดีนิดนึง นี่ ตอนนี้นะคะ ใครจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้หาอะไรแรปไว้ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ แล้วค่อยเอามาอบ หรือใครจะอบเลยก็ได้ อืม อืม อร่อย ขอเติมถั่วนิดนึง แล้วก็ ขอเติมผงอบเชยนิดนึง คือแล้วแต่เลยนะ ผงอบเชยเนี่ยเป็น option เสริม มีนาอยากได้กลิ่นเขาค่ะ แล้วก็ถั่ว เสร็จแล้วค่ะ มีนาไม่พักแป้งนะ เดี๋ยวมีนาใส่พิมพ์แล้วอบเลย เสร็จแล้ว วันนี้ใช้พิมพ์นี้นะคะ ทุกคนดูออกหรือยัง เนี่ย ขนมปังหรูหรา ทาเนยค่ะ ตัวนี้มันไม่ได้นะ มันต้องทาเนย เพราะว่ามันมี มันมีร่อง มันมีรอย มันมีลาย ทาเนยเข้าไปค่ะ บางคนทาเนยเสร็จนะคะ ใช้แป้งโรยเบาๆ นั่นคือไม่ติดเลยแหละ จะหลุดพัวออกมาเลย แต่มีนาทาแต่เนย เพราะตัวนี้จริงๆมันก็ไม่ติดเช่นเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าแป้งโรยไปเบาๆแบบไหน เอาแป้งเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เคาะ ร่อนเขาค่ะ ร่อนเขาแบบนี้ อ่ะ เนี่ย แล้วก็เคาะออกแค่นี้ละค่ะ แล้วก็หยอดลงไปเลยค่ะ ประมาณครึ่งพิมพ์ ขอพิมพ์นิดนึง อบเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ มีนาอบแบบนี้นะ คืออบไฟบนล่างนะคะ เจ็ด นาที เสร็จแล้วพอ เนี่ย พอเห็นว่าข้างล่างเนี่ยค่ะเขาเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมมีนาก็ปิดไฟล่างแล้วเปิดไฟบน อบต่อค่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วอบทั้งหมดประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ คือแล้วแต่เตาเนาะ อย่าอบให้สีเข้มมากนะ เดี๋ยวขนมเขาจะแห้ง มีนาอยากเนื้อฉ่ำๆ เนี่ย สีขนาดนี้กำลังสวย
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมขนมตัวนี้เขาแพง เพราะว่าตั้งแต่อบเนี่ยความหอมเขาขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็รูปร่างที่ดูดี มีความหอมนะคะ มีความนุ่ม มีความฉ่ำ อยากให้ทุกคนลองบอกเลยว่ามาเดลีนเนี่ยค่ะทำง่ายค่ะ เพียงแค่พิมพ์เขาเนี่ยมันแพงเท่านั้นเอง แล้วก็รูปทรงเขาดูมีชาติตระกูลเท่านั้นเอง ฉีกออกมานะคะ เนื้อในฉ่ำนุ่มค่ะ แล้วก็สามารถเก็บได้นานนะคะ เราอยากให้ขนมเลิศหรูดูดีขนาดไหนเราก็ใส่ไปแบบนั้น มีนาทำที่มันเป็นแบบเค้กแครอทด้วยนะ แต่ว่าทำเป็นรูปทรงมาเดลีน เดี๋ยวเอาไว้เอามาลงสูตรให้นะคะ วันนี้ยังไงขอลาไปก่อนนะคะ ดูกันยาวๆค่ะ แล้วจะอยากกินกัน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ